เองซื้อความรู้ในการเวียนว่ายตายเกิดไม่ได้ด้วยท่านบอก นอกจากฝึกเอง เพราะว่าทุกคนมีสิทธิ์ในโลกนี้ทุกคนนั่นแหละ ไม่มีใคร เอาอะไรไปได้ สมบัติในโลกเนี่ย มันก็ผัดกันชมมันแหละ ไม่ใช่ของใคร มันก็เลยเป็นปกติ ถ้าเราอยากมีชีวิตปกติในอนาคตต้องฝึกที่ปัจจุบันนะ อดีตไม่ต้องพูดถึงนะฮะ ไม่ต้องพูดถึงเลยฮะ ถ้าเราปัจจุบันเราทำเนี่ย มันก็ย้อนอดีต มันก็ไปอนาคต อดีตที่เราทำไว้บางเรื่องยังไม่มานะ กรรมดีหรือไม่ดีเนี่ย บางคนยังไม่มา บางคนก็เกือบหมด พออายุใกล้ จะอวสานแล้วก็เกือบหมดแล้ว ชีวิตก็จะ ดับศูนย์ไป <laughs> ไปเปลี่ยนชีวิตใหม่ <laughs> เปลี่ยนภพภูมิใหม่ ถ้าฝึก ในศาสตร์หลวงพ่อจริงๆเนี่ยเนี่ย ท่านว่าเองทนชาชาติเดียวเนี่ย เองก็ บันทึกความรู้ตรงนี้ไปหลายภพชาติเลยท่านบอก มันจะเจริญไปเรื่อยๆ มันจะรู้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ การเวียนว่ายตายเกิดมันก็เลย ไม่ได้น่ากลัวเราก็สามารถจะแนะนำ มนุษย์สัตว์วิญญาณทั้งหลายในอนาคต ถ้าถ้าเองไม่ฝึกล่ะ <laughs> เองก็ไปตามกรรมเหมือนเก่า เหมือนที่แล้วมานั่น เหมือนชาติที่แล้วแล้วแล้วนั่นว่า ชาติปัจจุบันเนี่ย เองก็มารับเศษของกรรม แล้วเองก็ทำใหม่ เองทำใหม่เนี่ย เองก็ทำตามสังคมที่เองเกิดนะ เขาพาไปไหนเองก็ไป <laughs> ทำดีก็ได้ ทำไม่ดีก็แล้วแต่เอง <laughs> ประมาณนั่นแหละ อยู่ที่สังคม พอตายไปก็ไปตามกรรมไง ตามกรรมคือจะไปข้างบนข้างล่างแล้วแต่ พอหมดแล้วก็มาเกิดเป็นมนุษย์ใหม่ มารับเศษใหม่นะฮะ ทุกวันเนี้ยเรารับเศษนะฮะ แล้วทำใหม่ด้วยฮะ ทีนี้การเวียนว่ายตายเกิดมันก็เลย ไม่มีทิศทาง ไม่มีทิศทางไป คือไปตามกรรม <laughs> ไปตามความรู้สึกสุดท้าย ก็อยู่อย่างเงี้ย ทีนี้จิตเราเนี่ยมันก็บันทึก สารพัดเรื่องเลย มันไม่มีความชำนาญอะไรสักอย่างเลย มีแต่ความชำนาญทางโลก มีทางโลก แต่ธรรมะ ไม่มี เพราะไม่ฝึกไว้ ธรรมชาติไม่มี ไม่ฝึกไว้ มันก็เลยห่างไปเรื่อยๆ ห่างคน มันก็เลย พอเกิดมา ในสภาพสังคมอย่างเงี้ย มันก็เลยไม่โทษตัวเอง มันโทษสังคม <laughs> ไม่ได้เข้าใจว่า กูเป็นอย่างเงี้ย เพราะเหตุอะไร ไม่ได้พิสูจน์ไง มันก็เลย อารมณ์สุขมั่งทุกข์มั่งคับแค้นใจดีใจเสียใจเพลิดเพลินใจอยู่อย่างเงี้ยแหละ หลบไม่เป็นด้วย เวลาพักก็ไม่ใช่ ไปพักโน่น พักทะเลมั่งไปเที่ยวต่างประเทศมั่งก็ว่าพักแต่ไม่ใช่พักหรอก <laughs> ไปบันทึก <laughs> การจะพักมันน่ะคือการมาสวดมนต์ภาวนาเนี่ย พักให้มันอยู่ พักไม่ให้บันทึก เหมือนเรานอนเนี่ย เรานอนทุกคนไม่รู้เราหลับเมื่อไหร่ ไม่รู้ครับ ไม่ใช่ง่ายๆนะจิตอะ ขณะเราจดจ่ออยู่จะหลับไปหลับเนี่ยเรายังไม่รู้มันหลับเมื่อไหร่เลย ถ้าฝึกควบคุมมันได้เนี่ยลองคิดดูมันจะ มันจะเท่ขนาดไหน <laughs> ฉันควบคุมเธอได้แล้วนั้นจ้าอะไรประมาณเนี้ย <laughs> ควบคุมทิศทางในความคิด <laughs> ควบคุมรูปรสกลิ่นเสียงได้ ใช่ไหม ทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ประมาณนั้นแหละ ท่านจึงให้หาที่ เนี่ย สร้างที่ให้คนมนุษย์ทั้งหลาย บริการ ฟรี ทุกระดับ บริการทุกระดับประทับใจ <laughs> ประทับกาย เพราะนั้นสถานที่ของเราทั้งหมดน่ะ ถ้าฝึกจริงๆนะ ได้ฮะ ห่างจากความรู้สึกทางโลก ห่างจากวัตถุ ไม่กี่ปีรู้ฮะ ผลก็คือประโยชน์มหาศาลนะฮะ หลวงตาฝึกกับท่านใหม่ๆเนี่ยนะท่านบอกว่าเนี่ยสิ่งที่ข้าให้เองเองเอง เองฝึกเนี่ยนะ มันเลี้ยงชีวิตนะบอกเลี้ยงชีวิตเองอะ เลี้ยงเองชีวิตอย่างเงี้ยไม่พอถ้าเองมีปัญญามากขึ้นนะ เองก็จะเลี้ยงทั้งโลกวิญญาณนะเลี้ยงทั้งมนุษย์ด้วยท่านบอก <laughs> ฟังท่านพูดแล้วก็ ฟังท่านอธิบายแล้วก็ เฮ้ยมันจริงหรือเปล่าหลวงพ่อ <laughs> เองจะหยุดกันแล้วกันท่านบอกเองจะอยู่ไหนก็ตาม ถ้ายังมีลมหายใจห้ามหยุด ห้ามห่างจากพระ เองเรียนพุทธศาสตร์อยู่ที่พระอย่างเดียวเลยท่านบอก เองอย่าไปอ่านหนังสือ หนังสือเนี่ยคนเป็นคนเขียน คนเขียนคือใคร <laughs> แต่พระเนี่ย ท่านบันทึกบารมีท่านไว้ ทิ้งไว้ในโลกเนี่ย ถ้าเป็นโพธิสัตว์เนี่ย ท่านมีโลกกับธรรม มีโลกด้วยมีธรรมด้วย กระแสของธรรมก็มี กระแสของโลกก็มี มันเป็นการบันทึก บันทึก บันทึกไว้ที่พระ ฉะนั้นหลวงพ่อท่านสร้างพระ ไว้กรรมสมาธิไว้กรรมสวดมนต์ ทุกครั้งที่มีคนไปหาท่านนะท่านจะให้พระองค์หนึ่ง แล้วก็ให้นั่นนะแบบแผ่นพับอะ ถวายชีวิตนั่นนะ เวลาสวดมนต์ภาวนาเนี่ย ท่านให้อยู่ที่พระ บางคนไม่เข้าใจหรอกว่าทำไมต้องอยู่ที่พระ ถ้าสายใยเรากับพระ มันเป็นสายใย เพิ่มขึ้นทุกวันนะ ถ้าเรานึกตลอดนะ เพิ่มเพิ่มทุกครั้งที่เรานึก เพราะฉะนั้นเวลาทำอะไรเนี่ย ท่านให้นึกถึงพระก่อน แล้วก็ไปตามเป้าหมายที่ ที่เราทำจะเป็นโลกก็ตามจะเป็นธรรมก็ตาม ธุรกิจก็ตามอะไรก็ตามเนี่ย หลวงพ่อท่านให้กับพระก่อนให้อยู่ให้นึกถึงพระก่อน ให้นึกถึงท่านก็ได้ คำพระก็ได้ อย่าไปไหนนานท่านบอก ถ้าเราไปไหนนานเนี่ย ไปทางโลกนานเนี่ยบางทีมันนาน เหมือนเรานั่งคุยกันเนี่ย <laughs> ไม่มีอะไรเลย คุยกันเรื่องเดิม สมัยที่ฝึกอยู่ในถ้ำนะสมัยที่อยู่ในถ้ำสมัยที่คนเข้าเข้าออก มันมาเจอกันมันก็คุยกัน เรื่องเดิมฮะ เรื่องกินเรื่องนอนเรื่องเที่ยวเรื่องผัวเรื่องมีเรื่องมานเรื่องงาน <laughs> ไม่มีเรื่องอะไรเลยเรื่องเก่า <laughs> ใช่ไหม แต่เรื่องใหม่นะทำยังไงนะ จิตกับพระนี่จะเป็นสายใยกัน ซึ่งมันมีประโยชน์มหาศาลนะฮะ